มาแล้วหนึ่ง จบ มาแล้วหนึ่ง ครับก็สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ก็พบกับผมเหมือนเดิมนะครับเอพริล April's hunt นะครับ วันนี้พามาหยกปลาช่อนเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ยังมันมืออยู่นะครับ วันนี้ก็ออกมาแต่เช้าเลยนะครับลมแรงด้วย อากาศแปรปรวนนะครับวันนี้ก็อยู่ที่ ของเดิมนะครับของ EP ที่แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมาลุ้นกันดูนะครับ ว่าวันนี้เป็นยังไงครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้ครับจะมีลูกปลาหมอกับปลากระดีนะครับ ครับ ตอนนี้ก็อยู่ฝั่งนี้นะครับยังไม่ได้ข้ามฝั่งนะครับ กำลังเลือกอยู่ครับว่าเราจะไปฝั่งโน้นดีไหมนะครับ ตรงนี้มันผักบุ้งมันแน่นนะครับ ก็คิดว่าเดี๋ยวจะข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นนะครับเหมือนเดิม ก็เดี๋ยวไปเริ่มกันที่ฝั่งนู้นนะครับ ให้ดูวิวก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะรอสัก3 ชั่วโมงนะครับวันนี้ ข้ามฝั่งมาแล้วนะครับตอนนี้ก็ เหยื่อตัวแรกจะเป็นลูกปลาหมอนะครับ เกี่ยวเหมือนปลากระดีครับแต่ว่าต้องตัด คีบออกนะครับ แล้วก็นะครับ เงามันทอดไปที่น้ำนะครับ ผมก็จะยืน เฉียงๆนะครับ เฉียงล่อไปด้านหน้านะครับ เพราะว่าเงาเราทอดไปตรงด้านหน้าพอดี ว่าเดี๋ยวปลาจะตกใจนะครับ มันยังเช้าอยู่ครับมันก็เลย แดดมันก็เลยนี่ แดดมันยังนี่นะครับ ยังเฉียงเฉียงอยู่ ลมแรงด้วยครับ ผมจะยืนเฉียงๆแบบนี้นะครับ ว่าเงามันอยู่ด้านหน้าพอดี ก็นะครับหมายนี้ก็ชั่วโมงนึงแล้วครับไม่เจอตัวเลยก็แผน2นะครับย้ายคลองนะครับ ครับตอนนี้ก็มาที่คลองตลิ่งสูงนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันที่นี้ต่อนะครับ โอเคครับผมมาลุ้นกันครับ ตรงนี้จะเป็น ซากกิ่งไม้นะครับ ขยับต่อนะครับ มาแล้วหนึ่ง จบ มาแล้วหนึ่ง ก็วัดตัวแรกขึ้นมาครับ ปลากระสงนะครับแล้วก็ เขามาจุด พลุไล่นกนะครับ ไม่รู้ปลามันจะกินอีกหรือเปล่านะครับ เท่าที่เจอมามันก็ไม่ค่อยกินนะครับถ้ามีเสียงพลุ ดังๆนะครับ ก็คงไม่ย้ายนะครับเดี๋ยวลองลุ้นกันต่อนะครับ ครับ ต่อกันนะครับผม เหยื่อเป็นปลากระดีนะครับ เดินต่อครับ นะครับเดินมาถึงตรงจุดที่ชอบติดต้นไม้นะครับ ลองลุ้นดูครับ กัดครับ ติดต้นไม้อีกแล้ว โอ้ วัดตรงนี้ติดต้นไม้ทุกรอบ ตัวเล็กครับ เดี๋ยวปากล่างครับ เข้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับผม ปลากระสงอีกแล้วนะครับ ก็ กินตรงที่มันติดต้นไม้นะครับประจำเลย ตรงนั้นนะกินหลายรอบนะครับ โอเค ครับตอนนี้ก็ขอยอมแพ้นะครับ นี่ก็เกือบเที่ยงแล้วครับ ปลาแทบไม่กัดเลย ก็ มีสาเหตุนะครับ คือเมื่อวาน เขามาเกี่ยวข้าวนะครับข้างหลังนี้ นี่ เขาเกี่ยวข้าวไปเมื่อวานนี้นะครับมันก็เลยอาจจะแบบ มีการสั่นสะเทือนนะครับเพราะว่ารถใหญ่เขาเข้าออกนะครับ ทั้งรถเกี่ยวข้าวรถเทรลเลอร์นะครับรถดำนะครับ น่าจะมีส่วนนะครับ ปลาอาจจะอยู่ ย้ายที่อยู่ไปอยู่ฝั่งตรงข้ามหมดนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ พอมันสะเทือนสะเทือนในปลามันก็แบบ หาที่ปลอดภัยหลบนะครับน่าจะไปอยู่ฝั่งนู้นหมด แล้วฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งบ้านคนเขานะครับ แล้วก็เขา คนแถวนี้เขาไม่ชอบให้ใครมาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนแถวบ้านเขานะครับกลัวจะมาขโมยของ ผมก็เลยไม่เลือกที่จะไปฝั่งบ้านคนนะครับ ปลาก็วันนี้ก็2แต้มนะครับปลากระสง2ตัว พอได้ทอดนะครับ วันนี้ยอมแพ้จริงๆร้อนมากด้วยแล้วก็ ไม่ค่อยกัดเลย คลองแรกก็ไม่กัดเลยน่าจะเป็น น้ำไม่ค่อยดี มองสีน้ำแล้วสีมันไม่สวยนะครับคลองแรกมาคลองนี้ก็ อย่างที่เห็นนะครับ ครับดูถนนนี่ครับ รอยรถเกี่ยวข้าวนะครับวิ่ง นี่ครับรอย นี่แล้วเขาก็เลี้ยวเข้าไปทางขาวๆนี่ เข้าไปเกี่ยวข้าว เมื่อวานนี้นะครับ เขาว่าอย่างนั้น ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็ เอาไว้แก้มือใหม่นะครับ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับผม